น้องยาพี่น้อง ปลาบืนค่ะฝนมานะปลาบืนโอ๊ย ปลาอะไรปลาหมอน้องเฮงหยุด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 เดี๋ยวไปปล่อยลูกพี่น้อง มาพี่มาลีเลยปลาพี่น้อง ปลาหมอตัวบักใหญ่หนึ่งยังใหญ่เงาเลยฝนตกค่ะน้ำท่วมเนอะฝนตกแล้วน้ำล้นบ่อ ปลา ว่าเฮงมันเห่าอะไร พี่น้องปลาหมอ ตัวอย่างใหญ่เลย ฝนตกโอ้ยยุงกัด ไปเพื่อไปปล่อยกันพี่น้อง มันบืนแม่หนาที่บ่อจาก บ่อน้าฉิมหรือว่าตรงไหนแน่ๆนี่ปลาหมอมันชอบนี่ ปลามันก็เขินมาสูงแต่ลูก ขึ้นมาสูงจังเลยมานี่เลยยังกัดไหมหรือเปล่านี่ฮะ กัดน้องปลาไหมเอาไปปล่อยไปปล่อยไปไปเร็วไปปล่อยกันน้องไม่ต้องตาม ไปปล่อยกันเลย